สบายดีและสวัสดีเด้อ ป้าลุงบัดสุขุสู่คนเนาะ มาวันนี้สาวทองกัน อยู่คนเดียวเนาะ สิมาเตรียมของ เฮ็ดวันเกิดให้ลูกชายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิมาเฮ็ดอัน ลูกชิ้นทอดกับอัน เอียงยำพ่อแม่พี่น้อง ยำวุ้นเส้นเนาะ เฮ็ดยำวุ้นเส้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา เอามีดข่อยเลย ก่อนอื่นเฮาก็สิ หั่นผักก่อน หั่นผักลวกใส่ยำ ผักกะหล่ำ ลูกชายก็จักไปทางใดล่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้องเลย สาวทองก็บ่ได้บอกใคร หมู่คู่ก็บ่ได้บอกเนาะก็คือ ถ้าสาวทองบอกก็บอกแต่สาวใบ สาวบุญ แล้วก็สาวเย็นเนาะ คนอื่นก็ หมู่คนอื่นก็บ่ได้บอกเพิ่น บ่มีแนวให้เพิ่นอยู่เพิ่นกินนะพ่อแม่พี่น้องอายเขาเนาะ ก็เลยบอกแต่หมู่ที่สนิท กับเพื่อนป้าจอยเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวทองก็เลยบ่ได้บอกใคร อันแม่สาวทองก็ บ่ได้บอกเพราะว่ามัน อย่างหนึ่งเพิ่นก็อยู่ไกล ข้ามน้ำข้ามในมา สาวทองก็เลยบ่ได้บอกเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหลาย สาวทองก็เฮ็ดแค่ยำวุ้นเส้นเล็กๆน้อยๆพ่อแม่พี่น้องแล้วก็กับ ทอดลูกชิ้นให้เด็กน้อยกิน บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก ทุนมันก็มีหน่อยแน่พ่อแม่พี่น้องเลย ตอนแรกสาวทองว่าสิบ่จัดพุ่นแหละเนาะ ก็ คือดิโตนลูกก็เลยจัดให้ ก็ให้เพิ่นบอกหมู่คู่เพิ่นเองปีนี้นะ สาวทองก็บ่ได้บอกใครมีแต่บอกว่าเจ้าอยากบอกหมู่เจ้าก็เจ้าบอก สาวทองก็เลยบอกเพิ่นจังซี่ แต่ว่าเพิ่นสิบอกใครนั่นสาวทองก็บ่ฮู้นำ สาวทองก็มาหั่นไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ตอนออกไปก็ ว่าคุยกันแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเลยว่า เจ้าต้องซอยแม่เด้อถ้าเจ้าอยากจัดวันเกิดว่ะ ว่าเออเดี๋ยวห้าสิซอยดอกว่าซั่น ตามนี้กลับไปใช้ ก็เลยได้เฮ็ดคนเดียว มันสิผสมบ่เนาะ มันสิล้างก่อน ให้มันหั่น มันมีถุงยางบ่ ใส่ก่อน เฮ็ดบ่ถูกเลยนี่ เราจะปอกอันนี้ก่อน เตรียมไว้เป็นที่ย่างๆไปพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกว่าสิให้ลูกมาซอย ลูกชายข่อยก็จักไปทางใด มาผัดบ่เห็นจ้อย แสบตาเนาะ ว่าสิบ่เฮ็ด ว่าสิบ่จัด ผัดผู้ใดส่งมันมาเนาะ ก็แสบตา บ่ไหว เบิ่งสาวทองลองโทรหาเพิ่นอีกก่อน สิติดบ่ บ่ได้จัดใหญ่จัดโตหรอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวทองบ่มีงบที่สิแบบไปซื้อของอยู่ของกิน ก็เว้าตามหลักก็คือสาวทองก็บ่ได้บอกไผ โทรบอกแต่อันทางอันป้าบัวเพิ่น แล้วก็กับอันคนที่สาวทองบอกนี่ก็คือมีแต่สาวบุญ สาวเย็น ตอนนี้แหละ แล้วก็สาวใบ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้มีหยังเนาะ คือเฮาเฮ็ดก็มีแต่ยำกับอันทอดลูกชิ้น ของเล็กๆน้อยๆกิน เล็กน้อยกิน บ่ได้มีแบบว่าอันนั้นดอกบ่ได้มีให้ผู้ใหญ่กินดอกพ่อแม่พี่น้อง โอ้เขาก็ติดซะ บ่หับซะ ว่าเพิ่นถ้าบอกหมู่ผัดบ่มีแนวให้หมู่กินผัดอายหมู่เนาะ บ่แม่นว่าบ่อยากบอกได้พ่อแม่พี่น้องหมู่คู่ก็อยากบอกอยู่เนาะแต่ว่า มันบ่มีหยังหลายให้หมู่กินนี่แหละอายหมู่ บ่ได้จัดใหญ่จัดเต ว่าบ่ใหญ่ก็ยัง นี่ก็เบิดหลายเติบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินก็ได้ อุ๊ย กับ มัน ซอยเฮ็ดกับมันบ่มีคนเนาะอีกอย่างหนึ่งหมู่คู่ก็ดำนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่คู่ก็ดำนา ผู้เฮ็ดนำก็บ่มีก็เลย บ่ได้จัดใหญ่จัดเต ถึงสิจัดใหญ่ก็บ่มีเงิน ก็ต้องก็เลยเฮ็ดแต่ว่าพ่อบ่ให้ลูกขวัญอ่อนเนาะ จัดให้ทุกปีผัดปีนี้สิบ่จัดก็จักแนวใดแนวหนึ่งอยู่เนาะก็อีโตนเพิ่น ก็เลย ไปจัดให้ซะ มีแค่นี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ต้องก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก พอเด็กน้อยได้กินกัน ฝนสิตกบ่จักแหละบ่แรงนี่พ่อแม่พี่น้อง จักหมู่คู่ก็ สิมาได้หรือบ่เนาะ คือทางสาวใบเราก็ลูกน้อย มาได้หรือบ่ แต่ท้องก็บ่ได้ว่าดอกพ่อแม่พี่น้อง มากับมายากทางกับเปื้อนเนาะ ลูกชายคนนี้จักไปเล่นใส่บัดนี้ โทรก็บ่ติด ผัดตอนแม่บ่ไปนั่น บ่ออกมาจากเพื่อนเลยพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ไปตลาดกลับมาผัดบ่เห็นจ้อยบัด ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนข่อย หัวแก้วหัวขวดข่อย เฮียนกับบ่ได้เฮียนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆบัดนี้นะ แต่ท้องกับเมื่อยคือกัน ส่งให้เรียนกับบ่เรียน เว้าหลายกับว่าเว้าหลายเนาะ บ่เมื่อย ส่งให้เรียนผัดไปเฮ็ดไปนา เฮ็ดไปให้ไปนา พอให้ไปอยู่ให้อยู่ให้อยู่นาอีหลีผัด กลับมาอยู่นำแม่คือเก่าบัดนี้ บ่เฮ็ดหยัง ส่งให้เรียนหนังสือก็บ่เรียน เมื่อยแต่สิเว้านำลูกแล้ว ทางป้าจ้อยเราก็ดำหน้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง อยู่นี่ก็คือสิมีแต่เฮือนสาวทอง สาวทองอยู่คนเดียวนี่ล่ะ บ่มีใครละ โทรหาน้องก็น้องก็บ่มีเน็ตว่าซั่น ส่งมาก็ได้ อาศัยไผก็ยากเลย เอาไปมันวันตึก ลูกชิ้นอันนี้มันเป็นจังซี่เนาะ แต่ท้องคิดว่ามันนั่น อันนั้นเด้ เดี๋ยวสิหั่นให้พร้อมพ่อแม่พี่น้อง พอได้สีสันมัน ว่าฮอทดอกอันนี้มันแซ่บเลย ฮอทดอกไผ่ พอได้สีสันมัน บ่ได้กินแต่โดนเลยยำ แต่โดนๆเลย แต่ก่อนสาวทองเคยขายยำ เฮ็ดมาเบิดแต่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขายของนี่ก็ ตำหมี่ ยำข้าวปุ้น ยำวุ้นเส้นเนาะ แต่ก่อนสาวทองเคยขาย ก่อนสิมาเฮ็ดร้านเสริมสวย มาจบที่ร้านเสริมสวยบัดนี้ ใช่ค่ะ จะมันห้ำคักห้ำแน่ ใส่สีเหลืองอะ ใส่ทุกสีเลย สาวทองใส่หมูสับนำเนาะ เพราะว่าซื้อหมูสับมาพร้อม หมากพริกก็เดี๋ยวเฮาปั่นเอาพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวนี่ล่ะ บ่ได้บอกไผเด้ พอ อันนี้สาวทองก็สิทอดก่อน กินยากปานนี้ติ สิทอดเอาตัวนี้เนาะ เสียง จักสิเฮ็ดทันหรือบ่ทันล่ะ ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง คนเดียวเนาะ มันก็ต้องแบบนี้แหละ บ่ได้ยากนำไผดอกสาวทอง ตอนแรกว่าสิบ่จัด บ่จัดก็คือจังว่าหน้าเหี่ยวหน้าบูดอยู่ พ่อแม่ว่าสิจัดให้ละกะจักไปทางใด อันนี้ก็สาวทองบ่ได้ฮู้เลยว่ามันมีแบบนี้นี่กะ ถ้าฮู้ก็คือสิบ่เอาดอก แต่ว่ามันแซ่บเด้นี่ ตัวนี้ มันสิหอมเนาะ เป็นไส้กรอกไก่ แมงวันหลายๆ พ่อแม่พี่น้องยามนี้เนาะ มาแต่ตลาดเอง แล้วก็มาเฮ็ด มาเตรียมผู้เดียวบัดนี้ บ่ทันใจปานใดเลย ไปเมื่อยนำลูกชาย แต่ละมื้อ โอ้ เว้าแล้วก็ลืม ลืมซื้อปลาแดกให้ป้าจอยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วก็ลืม หิ้วหนักแล้วก็ลืมเลย บ่ได้มาเขาซะนะ เข้ามาเขาไว้ก่อน เผื่อคนอยากกินข้าวนำ พ่อแม่พี่น้อง โอเค สะป้าลุงเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไปก่อนเนาะ ยังอีกเหิงเพื่อสิแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ <coughs> เตรียมวันเกิดให้ลูกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วหยังสักอย่าง สาวทองก็เฮ็ดคนเดียวเนาะ ไปละ สบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้ทุกคนเด้อเนาะ